สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา แยก หน่อของกวักพระพรหมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเต็มกระถางแล้วนะคะ เป็นกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เต็มกระถางเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใหญ่นะคะ กระถางใหญ่กอใหญ่ซุ้มใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับกวักพระพรหมนะคะ อันนี้ก็ย้ายออกมาไว้ข้างนอกเรือนเพาะชำนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่ในเรือนเพาะชำอีก 3-4 กระถางนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา แยกหน่อของเขากันนะคะ เก็บ เฉพาะที่แยกได้นะคะ จะไม่รื้อกระถางนะคะวันนี้ สำหรับกระถางนี้บาลังพยอมก็ จะแยก เฉพาะหน่อที่อยู่ริมกระถางนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแบบใต้กอที่อยู่ใกล้ๆกอแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะจะไม่แยกนะคะ จะปล่อยไว้ก่อนนะคะ รอให้เขามีหน่อแยกเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็เล็กเกินไปนะคะ ที่แยกไว้ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ คือจะให้ต้นเขาโตนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็กระถางนี้แยกได้3ต้นนะคะ สำหรับกระถางนี้ก็ อันนี้เป็นเง่าเก่านะคะ นี่ค่ะ ที่เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ รากตรึมเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้อีก1ต้นนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะ ก็ แยกได้ จะเอา2หน่อนี้นะคะ ส่วนอันนู้นจะปล่อยไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็แยกให้เหลือต้นเดียวเลยนะคะ ส่วนอันนี้แยกไม่ได้นะคะ คือกอเขา คือเขาติดกันนะคะ จะต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะคะ ก็เลยยังไม่แยกนะคะ ตอนนี้เราก็ แยกหน่อออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงกระถางกันนะคะ และที่จะขาดเลยไม่ได้ก็คือ ปูนแดงนะคะ ปูนแดงที่ เราจะเอามาป้ายตรงที่เราไปตัดเขามานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะต้องป้ายปูนแดงทุกครั้งนะคะ หรือถ้าเราไม่ป้าย ก็จะต้องใช้น้ำปูนใสนะคะ ราดรถนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวเกิดเขาเน่าขึ้นมาเราจะมาเสียดายทีหลังนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ประเภทอวบน้ำเหมือนกันนะคะ คล้ายๆบอนเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะป้ายนะคะ เมื่อเราป้ายเสร็จแล้วนะคะ จะรอสัก10 นาทีก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะปล่อยให้ปูนแห้งเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ ไม่มีเวลารอนะคะ ก็จะลงกระถางเลยนะคะ ก็ประมาณ10 นาทีนึง ก็จะลงกระถางได้เลยนะคะ ดินของเราก็ ใช้ดินปกตินะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ ก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ สไตล์บ้านไร่วังพยอมนะคะ อย่าไปพิถีพิถันอะไรมากนะคะ เราจะได้รู้ฝีมือเราด้วยนะคะ ถ้า เขาไม่รอด เราก็ทดลองใหม่นะคะ เดี๋ยวก็จะชำนาญไปเองนะคะ ทุกคนมีความสามารถทุกคนเก่งเหมือนกันหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ1ต้น ตอนนี้เราก็ เอา หน่อของกวักพระพรหมนะคะ ใส่ กระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเปลือกไปนิดนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มลงเม็ดนะคะ ทั้งหมดเลยได้ทั้งหมด7กระถางนะคะนี่ค่ะ กวักพระพรหมเป็นไม้มงคลโบราณนะคะ อีกชนิดหนึ่ง ค้าขายร่ำรวยนะคะ เรียกทรัพย์เรียกโชค เรียกความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การขยายพันธุ์ของกวักพระพรหมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ